สวัสดีค่ะ คลิปนี้ใบมันจะพามาทำรังไก่นะคะ วิธีรองรังไก่ค่ะ ก็มีกะละมังรั่วมานะคะ1ใบแล้วก็เอาซังข้าวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ซังข้าวใส่ลงไปให้เต็มกะละมังนะคะ แล้วก็ ทำให้ตรงกลาง เป็นแบบรังนกนะคะ ให้ตรงกลาง ลุ่มลงไปแบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ เอาไข่ไก่ไปเรียงไว้นะคะ เรียงไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลาที่ เรียงไข่ไก่ต้องเรียงให้ลูกชิดติดกันนะคะ เผื่อว่าเวลาที่แม่ไก่มาฟัก ไก่จะได้ฟัก ปิด รอบไข่ไก่เลยค่ะ เวลาที่แม่ไก่มาฟักไข่แม่ไก่จะอุบ แม่ไก่เขาก็จะอุบไข่ของเขามิดนะคะ เหตุผลที่ต้องทำรังให้เป็นทรงกลมแล้วก็ลึกแบบนี้ก็เพื่อว่า ให้แม่ไก่ได้มานอนอุบไข่มิดชิดนะคะ ก็เหมือนกับว่าแม่ไก่ มาอบไข่นะคะ และหลังจากนั้นเราก็ยกรังไก่ไปวางในที่ที่ เหมาะสมนะคะ ตอนนี้แม่ไก่ขึ้นมาไข่บนรถนะคะ เราก็เลย เอารังไก่ไปวางไว้บนรถนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้ใบมันทำรังไก่ให้แม่ไก่นะคะ แม่ไก่เขาชอบที่มืดนะคะ ใบมันก็เลยเอามาวางไว้ในที่มืดแบบนี้นะคะ วิธีรองรังแม่ไก่ก็ จบคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบมันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปใบมันจะให้ดู ครอบครัวของแม่ไก่ครอบครัวนี้นะคะ ว่าเขาจะออกลูกมากี่ตัว ขอบคุณค่ะ